ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมไปดูการจับกุมสำหรับการขนแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองหรือว่าลักลอบเข้าราชอาณาจักรไทยนะครับคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่เรานำเสนอข่าวกันไปมีหลายวิธีการอย่างเช่นมากับรถกระบะแล้วก็อัดแน่นเป็นปลากระป๋องนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวคือบางคันเนี่ยอัดเป็นสิบคนยี่สิบคนอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าตกใจนะครับแล้วก็บางส่วนก็ซุกซ่อนมาในรูปแบบต่างๆรวมถึงเคสล่าสุดนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมที่พบว่าไปพบแรงงานต่างด้าวซึ่งเป็นชาวเมียนมาจำนวนอาจจะไม่เยอะสักประมาณหกคนก็มีทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับแต่ว่าวิธีการของเขาน่าสนใจคือเขาเอาตัวเนี่ยเข้าไปซุกซ่อนในกล่องสี่เหลี่ยม
อา อา ใช่ ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ใช้ทั้งกระสอบนะครับเป็นถุงมะเขือแล้วก็แตงกวาทับกล่องเอาไว้นะครับคุณผู้ชมโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการจับกุมรถกระบะที่มีการดัดแปลงดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะหวังตบตาเจ้าหน้าที่นั่นเองครับ เนี่ยฮะคุณผู้ชมโอ้โหถ้าคือดูผิวเผินแล้วก็ไม่รู้จริงๆนะว่ามันมีการลักลอบนะฮะขนแรงงานต่างด้าวมาด้วยวิธีการแบบนี้อ่ะซูมเข้าไปแต่ว่าเช่นเคยต้องขออนุญาตเบลอภาพนะครับคุณผู้ชม
โอ้โฮ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะพบว่ามีทั้งชายและหญิงนะครับเป็นชาวเมียนมาหรือว่าพม่าลักลอบเข้ามาในประเทศไทยสำหรับเคสนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุดตรวจบ้านห้วยยะอุหมู่ที่สิบถนนสายอำเภอแม่สอดอำเภอเมืองตากในพื้นที่ตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอดนะครับกำลังปฏิบัติหน้าที่นั้นก็ได้รับแจ้งจากสายลับระบุว่าจะมีรถยนต์กระบะสีขาวบรรทุกสิ่งผิดกฎหมายไปทางอำเภอเมืองตากจึงทำการเข้มงวดเป็นพิเศษต่อมาเจ้าหน้าที่พบรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลเสริมกระบะข้างยี่ห้ออีซูซุสีขาวนะครับขับมาจากอำเภอแม่สอดมุ่งหน้าไปยังอำเภอเมืองตากจึงให้หยุดเพื่อที่จะขอตรวจสอบรถหน่อยแล้วก็หลังจากนั้นไปพบชายไทยอายุ
อืม
สี่สิบ ปีเป็นคนขับรถคันนี้นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบภายในรถกระบะบรรทุกก็พบว่าได้บรรทุกกระสอบมะเขือและแตงกวาอย่างที่เห็นส่วนใหญ่น่าจะเป็นมะเขือหรือเปล่านี่ฮะอ๋อแล้วก็มีแตงกวาด้วยก็รวมๆกันนะครับคุณผู้ชมจากการตรวจสอบพบว่ามีการทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ใช้ถุงกระสอบมะเขือแตงกวาปิดรอบบังเอาไว้ในกล่องนะครับพบชายหญิงลักษณะคล้ายบุคคลต่างด้าวซุกซ่อนอยู่ในกล่องจำนวนหกคนสอบถามไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ก็เลยให้ออกมาจากจุดหลบซ่อนทั้งหมดแล้วก็ตรวจสอบบุคคลปรากฏว่าทั้งหกคนไม่มีเอกสารให้เข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรมาแสดงแก่เจ้าหน้าที่แต่อย่างใดซึ่งทุกคนยอมรับนะครับว่าเป็นบุคคลสัญชาติเมียนมาหรือชาวพม่านั่นเองครับ
อืม อา
ทีนี้จากการสอบถามนายโซอวยมอพร้อมพวกรวม หก คนนะครับ ผ่านล่ามแปลให้การบอกว่าเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาไม่ทราบเวลาได้เดินทางมาจากจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา โดยได้มีการนั่งเรือหางยาวข้ามมาจากฝั่งประเทศเมียนมา แล้วก็ใช้ช่องทางธรรมชาติข้ามมายังฝั่งประเทศไทย เพื่อที่จะเดินทางไปทำงานยังกรุงเทพมหานคร จึงนัดหมายให้รถมารับที่บริเวณตลาดริมเมย ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด โดยยังไม่ได้เสียเงินนะ ยังไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายให้กับนายหน้า
ค่ะ
แต่มาถูกจับได้เสียก่อนครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อหาให้ชาวเมียนมาทั้งหมด และก็คนขับรถรับทราบ จากนั้นจึงได้มีการควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรพะวอ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเอง หนึ่งสิ่งที่ผมอยากทราบก็คือไม่แน่ใจว่าเคสนี้เนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับนายหน้าหัวละเท่าไหร่
อืม
อันนี้ในข่าวไม่ได้ระบุ กับสองสิ่งที่เป็นห่วงก็คือพอไปอัดอยู่ในกล่องเนี่ยก็กลัวว่าจะเกิดอันตราย กลัวว่าจะขาดอากาศหายใจ
เออ ขาดอากาศหายใจ
ใช่ไหมฮะ กลัวว่าจะเป็นลมเป็นแล้งถึงขั้นเสียชีวิต
อืม
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวแบบนี้เนี่ยนะคะก็คือมันจะมีความผิดนะตามพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งจริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการเข้มงวดกวดขันตรวจเข้มอย่างตลอดมาเนี่ยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามีการพาบุคคลนะคะที่เป็นต่างด้าวลักลอบหลบหนีเข้าเมืองเนี่ยโทษจำคุกสิบปีปรับ หนึ่งแสน บาทถ้ามีการช่วยเหลือซ่อนเร้นบุคคลต่างด้าวหรือว่าบุคคลต่างด้าวเข้ามาหลบอยู่ในบ้านมีการอำนวยความสะดวกให้ขึ้นรถหรือว่ามีการหลบหลีกด่านตรวจต่างๆเนี่ยนะคะโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทซึ่งต้องบอกว่าโทษนี่ค่อนข้างหนักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณนั่นสังเกตสิเขาถึงต้องพยายามปกปิดหลบซ่อนเพื่อไม่ให้เจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขารู้ไงใช่ไหมคะเนี่ยอย่างกรณีเคสนี้เนี่ยนะคะเห็นไหมว่าภาพแรกที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีถุงมะเขือถุงแตงกวาเนี่ยปิดมาเต็มท้ายกระบะเลยเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ทราบมาก่อนอาจจะไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมีแรงงานต่างด้าวหกคนอยู่ในนั้น
ครับ อืม
แล้วมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะที่ว่าอยู่ในนั้นเนี่ยจะขาดอากาศหายใจก็เป็นไปได้
คือ ครับ นั่นน่ะสิครับ ฮะ แล้วก็มีสายลับแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำด่านประจำจุดก็เลยเข้มงวดกวดขันเป็นพิเศษก็ต้องชื่นชมสายลับด้วยนะครับที่ให้ข่าวมาค่อนข้างแม่นเลยทีเดียว
อืม ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นงานหนักของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะโดยเฉพาะตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะคะก็ต้องทำงานหนักเป็นพิเศษเลยเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นการลักลอบมาแบบผิดกฎหมายซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสวัสดิภาพของคนที่เขาเข้ามาเนี่ยถูกเอาเข้ามาแบบนี้บางคนเนี่ยไปถึงที่หมายไม่รู้ว่าจะยังมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่าเพราะว่า
ครับ
ขาดอากาศหายใจแบบเนี้ยเราก็เห็นข่าวกันเยอะนะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีบางคนที่แบบเอารถกระบะมาดัดแปลงแล้วก็มีแรงงานต่างด้าวนอนอยู่ใต้ท้องรถแบบนี้ก็มีเหมือนกันอ๋อ
ครับคือถ้าทำตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างตรงไปตรงมา ก็จะสามารถจับกุมได้แบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราเป็นห่วงอีกหนึ่งประเด็นก็คือบางทีตำรวจก็มีการรับส่วยรับเงินเหมือนกัน มันก็เลยทำให้เกิดปัญหานี้นะครับ
อืม
ก็คือไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้จบสิ้นได้ อันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องของการลักลอบเข้าเมือง โดยเฉพาะในประเทศไทยของเรานั่นเองครับ